ดชื่น สี่ วันติดครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลที่เราหยิบยกมาฝากกันไม่ว่าจะเป็นหน้าช่องหน้าไลฟ์หรือในชมรมครับเรียกได้ว่าไม่มียกไม่มีหารมีแต่หวานทุกเมนูเลยนะครับเมื่อวานนี้สดชื่นแบบเหมาแผงครับทางด้านของหน้าช่องของเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมนูเน้นมั่นใจอย่างทางด้านของคู พี เอส นะครับก็เมนูนี้จบ เก้าสิบ นาทีนะครับเจ้าบ้านชนะ สองศูนย์ แบบนี้พอดีคำนะครับเมนูเน้นหน้าช่องนับ ห้า เป็นที่เรียบร้อยนะครับสดชื่นมาแล้ว ห้า วันติดๆนะครับแล้วก็หน้าช่องอีก สอง เมนูนะครับที่เมื่อวานนี้ผมติดค้างไว้ก็ไปจัดหนักจัดเต็มให้ทางด้านของหน้าไลฟ์สดที่บราซิลครับช่วงเช้าไม่ว่าจะเป็นฟลาเมงโกนะครับหรือโครินเทียนนะครับหน้าบ้านจัดหนักจัดเต็มทั้งสองเมนูนะครับเรียกได้ว่าสดชื่นแบบเหมาแผงเมื่อวานนี้หน้าช่องจัดให้สามเมนูไม่พลาดเลยนะครับรวมไปถึงครับเพิ่มเติมความสดชื่นกันอีกกับเมนู วี พี ที่ไว้ใจได้เสมอเมื่อวานนี้ครับในชมรมของเราครับวางไว้ที่ทางด้านของเรอัลมาดริด ยู ยี่สิบเอ็ด ครับเมนูนี้เอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เรียกได้ว่าพอดีคำทุกเมนูครับยินดีกับเพื่อนๆพี่ที่ติดตามกันด้วยไม่ว่าจะเป็นหน้าช่องหรือในชมรมนะครับแล้วก็วันนี้เองสามเมนูชอบก็จัดมีมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่อยากติดตามกันในชมรมเพิ่มเติมนะครับไม่อยากรอแค่หน้าไลฟ์อยากไปติดตามเมนูมั่นใจเมนู box set แล้วก็เมนู real time ตลาดสดนะครับปัดขวาหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ตอนนี้นะครับมีประตูชมรมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับไอตัวที่เป็นภาษาอังกฤษอ่านแล้วสะกิดกันเข้ามาได้เลยนะครับรวมไปถึงครับสองยูนิฟอร์มฟุตบอลสวยๆเรายังคงเตรียมไว้ฝากเพื่อนๆพี่ๆหน้าใหม่ทุกๆท่านกันเหมือนเดิมครับแล้วก็วันนี้เองนะครับสามเมนูชอบก็จัดเพราะว่าคัดมาให้แล้วมีมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับไล่เลียงตามเวลากันไปเลยนะครับเริ่มด้วยเมนูแรกวันนี้กับโปรแกรมฟุตบอลมาเลเซียซุปเปอร์ลีกครับตอนเวลาหนึ่งทุ่มสิบห้าวันนี้จะโฮดารุนทักซิมครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีนังปูเราครับก็ head to head คู่นี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นบอลที่ค่อนข้างแพ้ทางกันมากๆนะครับไม่ใช่คำว่าแพ้ทางสิอย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะครับว่ายะโฮนี่คือทีมที่มันแข็งแกร่งที่สุดแล้วในมาเลเซียนะครับไม่มีทีมไหนที่จะมาต่อกรกับพวกเขาได้จริงๆนะครับแต่ทางด้านของกระแสวันนี้ผมต้องใช้คำว่ามาแบบแพงเกินไปหน่อยนะครับผมว่ามันดูรุนแรงเกินไปสักนิดหนึ่งสำหรับทางด้านของยะโฮเองนะครับต้องชนะถึงห้าประตู ถึงจะได้อิ่มแค่ครึ่งเดียวนะครับผมว่ามันดูโหดร้ายเกินไปหน่อยสำหรับทางด้านของยะโฮดารุนทักซิมในวันนี้ และถ้าเราไปส่องทางด้านของ detail รายละเอียดลึกๆแล้วยะโฮสามเกมหลังมานี้นะครับไม่สามารถถล่มประตูคู่แข่งได้ถึงสี่ประตูเลยสักเกมเดียวส่วนทางกับทางด้านของปีนังปูเรานะครับผลงานของเขาช่วงนี้ถึงแม้ว่าอาจจะเก็บสามแต้มไม่ค่อยได้แต่นี่คือทีมที่เสียประตูน้อยมากๆนะครับแล้วก็ทางด้านของยะโฮเองด้วยความที่พวกเขาถล่มปีนังมาโดยตลอดนะครับเป็นบอลแพ้ทางเป็นบอลที่มาสู้กันไม่ได้มาตลอดแล้วเกมวันนี้ครับพวกเขาจะจัดชุดเต็มลงมาเพื่ออะไรแน่นอนครับว่าวันนี้มันต้องเป็นเกม rotation ให้โอกาสผู้เล่นตัวสำรองหรือผู้เล่นดาวรุ่งของทางฝั่งยะโฮอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเองครับแล้วก็วันนี้เองในเรื่องของกระแสผมว่ามันดูรุนแรงเกินไปครับเมนูแรกวันนี้เชื่อในเมนูพระรองคองใจครับว่าปีนังปูเราจะไม่แพ้ยะโฮดารุนทักซิมถึงห้าตุงนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เมนูแรกครับเลือกเสิร์ฟไปที่พระรองคองใจอย่างปีนังปรูเราครับส่วนเมนูที่สองวันนี้นะครับอยู่กันกับรายการฟุตบอลไอซ์แลนด์ครับนะฮะตอนเวลาเที่ยงคืนตรงครับวันนี้อัคราเนสจะเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของเบดาบิกครับก็สถานการณ์ของผู้มาเยือนอย่างเบดาบิกตอนนี้ดูดีมากๆครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยกำลังลุ้นแชมป์ลีกอยู่นะครับแล้ววันนี้ต้องมาเจอกับอัคราเนสครับที่ผมบอกว่าทางด้านของเบดาบิกเนี่ยกำลังลุ้นแชมป์อยู่นะครับถึงแม้ว่าแต่พวกเขาเนี่ยจะเป็นอันดับที่สี่นะครับแต่พวกเขามีแต้มตามจ่าฝูงอย่างวาลูเนี่ยอยู่แค่เจ็ดแต้มโดยที่มีผลการแข่งขันเนี่ยน้อยกว่าที่หนึ่งเกมนะครับหากเก็บสามแต้มในเกมวันนี้ได้ครับพวกเขาจะไล่บี้จ่าฝูงช่องว่างเหลือเพียงแค่สามคะแนนเท่านั้นนะครับแล้ววันนี้ครับผมดูแล้วว่าน่าจะเป็นเกมที่การันตีสามแต้มของเบรดาบิกนะครับเพราะว่าในส่วนของ head to head แล้วนะครับคู่นี้ผมใช้คำว่าเป็นฟุตบอลแพ้ทางได้เลยนะครับเกมในบ้านของอัคราเนสเองนะครับพวกเขาห้าเกมหลังสุดที่ได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลครับพ่ายแพ้ให้ต่อเบดาบิกทั้งห้าเกมนะครับแล้วถ้าไปส่องเรื่องของฟอร์มนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมใช้คำว่าหนักได้เหมือนกันสำหรับเจ้าบ้านอย่างอัคราเนสครับพวกเขาเนี่ยสามารถเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวจากห้าเกมหลังนั่นคือพวกเขาแพ้สี่จากห้าเกมนะครับแล้ววันนี้มาเจอกับทีมลุ้นแชมป์อย่างทางด้านของเบรดาบิกครับผมว่าโมเมนตัมคู่นี้มันต่างกันนะครับทีมหนึ่งเล่นไปวันๆนะครับส่วนอีกทีมหนึ่งกำลังลุ้นแชมป์อยู่แรงใจมันต่างกันครับวันนี้เมนูที่สองดูจากสถานการณ์แล้วครับวันนี้น่าจะเป็นเกมการันตีสามแต้มของเบดาบิกเพราะฉะนั้นวันนี้เมนูที่สองวัดใจเชียร์ไปที่ผู้มาเยือนอย่างเบดาบิกครับส่วนเมนูสุดท้ายวันนี้นะครับเมนูที่สามนะครับยังคงอยู่กันกับรายการฟุตบอลเช้าเหมือนเดิมนะฮะที่ศึกฟุตบอลบราซิลครับตอนเวลาตีห้าครึ่งวันนี้ครับคูไซโร่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโก มิเนโรนะครับก็คู่นี้เป็นการเจอกันนัดที่สองนะครับในฟุตบอลบราซิลครับนัดแรกเนี่ยทางด้านของคูไซโรออกไปเยือนก่อนแล้วชนะมาสองประตูต่อศูนย์ครับวันนี้ได้โคจรกลับมาเล่นในบ้านของตัวเองครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าวันนี้น่าจะเป็นเกมที่คูไซโรชนะไปได้แบบสบายๆเพราะว่าเกมแรกขนาดออกไปเยือนยังชนะมาได้เลยนะครับแต่วันนี้ผมเห็นต่างนิดนึงนะครับผมไปมองรายละเอียดของคู่นี้มาต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าดู head to head แล้วมันขัดใจนิดนึงนะครับทางด้านของแอตเลติโกมิไนโรเองตลอดแปดเกมหลังครับมีแค่เกมล่าสุดเท่านั้นนะครับที่พวกเขาเจอกับคูไซโรแล้วพบเจอกับความพ่ายแพ้เพราะว่าอีกเจ็ดเกมที่เหลือครับทางด้านของแอตเลติโกมิไนโรไม่เคยแพ้คูไซโรเลยสักเกมเดียวตลอดเจ็ดเกมนะครับแล้ววันนี้เองถ้าไปมองถึงแรงใจนะครับทางฝั่งของคูไซโรเจ้าบ้านวันนี้ครับในลีกเนี่ยพวกเขายังคงเป็นทีมที่รุ้นแชมป์อยู่เพราะว่าตอนนี้รั้งเป็นอันดับที่สองของลีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับวันนี้ด้วยเกมฟุตบอลถ้วยที่เลกแรกเนี่ยนำมาก่อนแล้ว สองศูนย์ ครับวันนี้ได้เล่นในบ้านดูแล้วครับน่าจะเล่นแค่ปิดเกมไม่แพ้ถึงสองประตูก็เพียงพอนะครับแล้ว head to นี้อ่า head to head คู่นี้นะครับมันก็บ่งบอกครับว่าทางด้านของผู้มาเยือนอย่างแอตเลติโกมิไนโรเป็นทีมที่แพ้คูไซโรยากมากๆครับเพราะฉะนั้นแล้วครับวันนี้มองจากหลายๆอย่างมองจากรายละเอียดลึกๆแล้วมองว่าแอตเลติโกมิไนโรวันนี้จะไม่แพ้คูไซโรครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เมนูสุดท้ายเมนูที่สามครับวัดใจเชียร์ไปที่ผู้มาเยือนอย่างแอตเลติโกมิไนโรผมว่าวันนี้เก้าสิบนาทีไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับและนี่นะครับคือสามเมนูชอบก็จัดต้อนรับวันพฤหัสนี้นะครับเมนูแรกครับวัดใจเชียร์ที่พระรองคองใจอย่างปีนางปูเราเมนูที่สองครับวัดใจเชียร์ที่ผู้มาเยือนอย่างเบดาบิกแล้วก็เมนูที่สามนะครับวัดใจเชียร์ที่พระรองคองใจอย่างแอตเลติโกมิเนโรครับส่วนพี่ๆท่านไหนนะครับที่อยากติดตามกันเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องนะครับรับเมนูที่ไม่มีให้ในโลกออนไลน์เมนูมัดใจเมนู box set รวมไปถึง real time ตลาดสดหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าครับ